ม่านไหมเฮ้ย
ว่าไงคะยาย
คืนนี้ยายมีพิธีกรรมสำคัญ แต่ยายกำลังเซาะหาอันตี้มันฮ้องว่า ของแทร่ ม่านไหมไปเซาะหื้อยายกำลอลูก มันเป๋นก๋ำลังสำคัญในก๋านดำเนินพิธีก๋านสำคัญเลยนา
เอ๊ะ ของแท้ หรือเปล่ายาย เออสงสัย ยายคงเอาเพลงนั้นออกจากหัวไม่ได้แน่ๆ ว่างไหม
ว่าง ทำไมหรอไหม
คือว่าจำยายจันได้ไหม
อ้อจำได้สิ ยายจันที่เคยบอกว่าเป็นเหมือนแม่มดใช่ไหม
นั่นแหละคือเมื่อกี้แกก็กินมาม่าดีๆนะ แล้วก็บอกว่าคืนนี้มีพิธีกรรมสำคัญ แต่กำลังตามหาสิ่งที่เรียกว่า ของแท้อยู่บอกให้ฉันไปตามหามา
ของแท้ แล้วมันคืออะไรล่ะ
นั่นสิไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เอ๊ะ ยายแกทำอะไรนะ
กำลังกินมาม่า อยู่ๆก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาเฉยเลย
อาฮ่ารู้แล้ว เดี๋ยวไปรับนะ จะพาไปหาของแท้
เออได้ขอบคุณมาก ถ้านี่มันร้านอาหารจะมีของแท้ของยายยังไง
นี่สั่งเลย มีหลายอย่างเลยนะ นี่เป็นร้านอาหารเหนือระดับตำนาน แต่เป็นอาหารมุสลิมนะ เนื้อแดดเดียว เนื้อนึ่ง ไส้อั่วเนื้อ ตับทอด น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกข่า พวกนี้กินกับข้าวเหนียวอร่อยสุด
เอางั้นหรอ ลองก็ได้ นี่ขยายของแท้ของยายหรือเปล่าลองสิคะ
เออเนี่ย ของแทร่ เอาละ ยายไปประกอบพิธีกรรมสำคัญก่อน
เอมันเป็นอาหารเกี่ยวกับพิธีกรรมสำคัญยังไงคะเนี่ย
โห เนี่ยกา ของแทร่อะ ก่อนกับข้าวบ่ลำกิ๋นไปกาบ่มีแฮง กับข้าวลำลำ กิ๋นแล้วมีแฮง พิธีกรรมสำคัญ เรียบร้อยแน่
อร่อยจนต้องอุทานของแท้ ร้านซอฟิยะร้านอาหารฮาลาลอาหารเหนือที่สร้างตำนานความอร่อยมากว่า 20 ปี ด้วยวัตถุดิบชั้นดีเมนูที่หลากหลายเช่น เนื้อแดดเดียวเนื้อนึ่งไส้อั่วเนื้อ น้ำพริกหนุ่มข้าวเหนียวยอวอและอื่นๆอีก มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ สอบถามหน้าร้าน 0831531007 โทรสั่งและคุยรายละเอียดการจัดส่ง 0623985939 999 Inbox Facebook เพจซอฟิยะเนื้อแดดเดียว อย่าเชื่อถ้าไม่ได้ลองด้วยตัวเอง มาสัมผัสประสบการณ์ของแท้ด้วยตัวเองเลยสิคะ
Credits 1 เนื้อเรื่องหลัก จาก gemini.google.com 2 เสียงคุณยายจันทร์ จาก Botnoi Voice เสียงข้าวตอก 3 เสียงม่านไหม จาก Microsoft Clipchamp เสียง Saya Ocean Multilingual 4 เสียงฟ้าใสเพื่อนของม่านไหม จาก Botnoi Voice เสียงไซเรน 5 ข้อความโฆษณา จาก gemini.google.com 6 เสียงบรรยายโฆษณาตอนท้าย จาก ttsfree.com เสียงเปรมวดี 7 เสียงบรรยายเครดิต จาก Botnoi Voice เสียงสาลี